Hei folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Paya มีอะไรมาอวดนี่ ทำไว้สักพักแล้วลืม ไปโหลดคลิปนะจ๊ะ แล้วก็นี่จะมากินอันนี้ให้ดู ซื้อมาวันนั้นนะจ๊ะ นี่ มากินอันนี้ก่อน กินยำมะม่วงกันก่อน ค่อยกินอันนี้เนาะ กินยำมะม่วงก่อนค่อยกิน อุ๊ฟ มาเด้อจ้า ลุงหลับ จริงๆป้า อยากกินยำมะม่วงหลายวันแล้วใครมา พักผ่อนเรื่องใส่กุ้งสด เอ้ย ใส่กุ้งสุกนะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็หัวหอม น้ำปลาร้า แซ่บ ลืม ทำไว้แล้วลืม ไปโหลดคลิปก่อน มะม่วงเลยไม่กรอบเลย ไม่ได้กินนานแล้วจ้ะ นานมากไม่ได้กิน วันก่อนไปที่ไปในเมืองเนาะ มีมะม่วงลูกหนึ่ง พี่เขาให้มาเพราะว่า พี่คนไทยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แกเอามาก่อนแล้วไง มันมีลูกเดียว แกบอกไปหาดูซิ ป้ายาก็ไปหาดูมันไม่มีในกระบะ แกก็เลยบอกว่าแกอยู่ในเมืองนีลาฮัมเมอร์ แกเลยบอกงั้นหนูเอาไปเหอะ พี่มาบ่อยอยู่แกว่า ป้ายาก็เลยขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากกินจริงๆ แกก็เลยเห็นป้ายาซื้อลูกอันเนี้ยกระบองเพชรมา แกเลยถามว่าลูกอะไรกินได้เหรอ ก็บอก เขาบอกกินได้ค่ะพี่ แต่ว่า ก็ไม่เคยกิน ป้ายาก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ก็เลยแบ่งให้แกไปสามหรือสี่ลูกนี่แหละ แกบอกเอาไม่เยอะ เอาไปพอไปชิม โอ้ยแกบอกเอาลูกเดียว ป้ายาบอกเอาไปเถอะ แกบอกอุ้ยของใจดีจังให้ แหมใจดีอะไรเขาสละมะม่วงให้ ให้เราได้กิน แซ่บมาก มันมีมะม่วง อกล่องเอ้ยเขียวเสวยลูกหนึ่งกับน้ำดอกไม้ลูกหนึ่ง แกบอกว่าเหลือลูกหนึ่งไปเอาสิ Pa ya ไปดูแล้วมันเป็นเขียวเสวย Pa ya เลยไม่เอา Pa ya บอกว่าไม่เอาพี่หนูอยากกินเปรี้ยวแกเลยสละให้ <laughs> คนไทยเนาะ ไปไหนก็มีน้ำใจต่อกัน ดีที่สุดค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ แต่เรื่องเนี้ย กินต่อได้ เดี๋ยวจะชิมกระบองเพชรให้ดูด้วยค่ะ มีเพื่อนๆบอกว่า Pa ya พูดภาษานอต พูดภาษานอร์เวย์เกี่ยวกับวีซ่าให้หน่อย <laughs> จะได้ส่งให้แฟนดูเนาะ Pa ya เดี๋ยวจะลองทำคลิปออกมาดูก่อนนะจ๊ะ เราจะให้ลุงตรวจดูก่อนว่าโอเคไหมเขาฟังเข้าใจไหม <laughs> บอกว่าไม่ได้เก่งนะคะ ชีวิตต่างแดนพี่น้องเอ้ย เนี่ยอีกโดนเติบนะจ๊ะถึงจะได้กินแบบเนี้ย แล้วไปในเมืองบ่อยๆได้ที่ไหนล่ะจ๊ะ ค่ารถก็แพง ค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าถนนหนทางเขาอะ แล้วสถานการณ์แบบเนี้ย ของก็ขึ้นราคา ใครที่กำลังจะเดินทางมาก็เตรียมของมากินเยอะๆนะจ๊ะ Paya เอากุ้งใส่6ตัวเอง ลืมถั่วลิสง กินจะหมดอยู่แล้ว ท้อง วิ่งเข้าห้องน้ำแน่เลยพวกเนี้ย <laughs> หายอยากไปอีกนานเลย ลืมถามพี่เขา กินจนจะหมดแล้ว ลืม ใส่เกลือด้วย ใส่น้ำปลาด้วย ใส่ปลาร้าด้วย <laughs> ซดน้ำไม่ได้แล้ว มันเค็ม <laughs> อ๋อ กระบองเพชรอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ไหว มันยาวแล้วไง กินแค่ยำมะม่วงนี่ก็ ซีซาร์นี่ก็8นาทีไปแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็ทักทาย Pa ya เนาะ <coughs> เดี๋ยว Pa ya บอก มังโก้นะคะ มังโก้ มะม่วง <laughs> เอาขำๆนะจ๊ะคลิปนี้เนาะ ขอบคุณพี่คนไทยที่เสียสละมะม่วงมานะคะ ได้กินอิ่ม แล้วก็อย่างที่ใจอยากกินเนาะ คงอีกนานกว่าจะได้ไปกินเดือน Pa ya จะไปในเมืองเดือนละครั้งหรือว่า2เดือน 2เดือน3ครั้ง เอ้ยไม่ใช่ 3เดือน2ครั้ง โอ้ยขอโทษค่ะ นั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่คนไทยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <sighs> โอ้เผ็ดด้วย เปรี้ยวด้วย ซีซ่า